ล้อเนี่ย โอ้โห ยากที่สุดเลยเนาะพี่น้อง เป็นไฮไลท์ของห้างแบบวิวคล้ายๆแบบ กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆท่านนะ ตอนนี้บ่าวคำจุ่นยืนอยู่แยกอโศกเนาะพี่น้อง โซนนี้ก็จะเป็นห้างเทอร์มินอล 21 เนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ ซึ่งมื้อนี้เนาะพี่น้อง บ่าวคำจุ่นจะพาทุกท่านไปชมเมืองใต้ดินเนาะพี่น้อง หรือว่าเมโทรมอลล์เนาะพี่น้อง อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า MRT สุขุมวิทเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจุดเชื่อมต่อของรถไฟฟ้า BTS กับใต้ดินเนาะ ถือว่า อันนี้จะเป็นสกายวอล์กเดินไปยังสถานีอโศกเนาะพี่น้อง ก็คือ BTS อโศก เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวคำจุ่นสิพาลงชมบรรยากาศใต้ดินเนาะพี่น้องนี่เนาะ โซนนี้จะเป็นโซนลงใต้ดิน MRT ใต้ดินสถานีสุขุมวิท คือว่าย่านนี้เป็นย่านที่แบบตึกสูงหลายเลยพี่น้องเอ้ย รถหลายพร้อมเนาะ นี่ ไป เราจะพาไปชมเมโทรมอลล์ หรือว่าเป็นโซนการขายของอยู่ชั้นใต้ดิน ระหว่างจุดที่จำหน่ายบัตรโดยสารเนาะพี่น้อง หรือว่าบัตรของ MRT นะ รถหลายคัก มื้อนี้เพราะว่าเป็นมื้อวันศุกร์แน่เนาะ รถเพิ่นเดินทางกลับจากที่ทำงานเนาะ นี่เนาะพี่น้อง สำหรับ BTS สายนี้เนาะ เพิ่นจะวิ่งไปปลายทางเคหะเนาะพี่น้อง สายทางคูคตเคหะ นี่จะเป็นจุดจำหน่ายตั๋วของ BTS สายสีเขียว ทางด้านหน้าของบ่าวคำจุ่นจะเป็นทางเข้าห้างเทอร์มินอล 21 เนาะพี่น้อง โซนฝั่งขวามือจะลงสถานี MRT สุขุมวิทเนาะ ระหว่างทางลงตรงด้านหน้าบันไดเลื่อนเพิ่นก็จะมีร้านค้าเนาะพี่น้อง ระหว่างจุดเชื่อมต่อสกายวอล์กของ MRT สุขุมวิทเนาะ แบบเดินทางจากใต้ดินขึ้นมาก็สามารถเดินเข้าห้างได้เลย บันไดเลื่อนลงจุดจำหน่ายตั๋ว MRT เนาะพี่น้อง หรือว่าทางลงเมโทรมอลล์สุขุมวิท แต่ว่าเฮาบ่ได้ลงชั้นใต้ดินตรงจุดจำหน่ายตั๋วเนาะ มื้อนี้บ่าวคำจุ่นสิพามาเดินชมโซนเพิ่นขายของขายอาหารเนาะ นี่เนาะพี่น้อง โซนนี้จะเป็นโซนลงรถไฟฟ้าชั้นใต้ดินเนาะ แต่ว่าบ่าวคำจุ่นจะบ่ได้ลงเนาะ เฮาจะมาโซนเป็นโซนขายอาหารเนาะ มีทุกอย่างเลยเนาะพี่น้อง แบบห้างนะ แบบเพิ่นเฮ็ดห้างอยู่ใต้ดินเลยเนาะ นี่กะซึ่งบ่าวคำจุ่นกะเพิ่งเคยมาเนาะพี่น้อง เพิ่งได้มาถ่ายครั้งแรกเนาะ จะมีห้องน้ำให้บริการแบบอยู่ห้างเลยเนาะ นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่ชั้นใต้ดินจะมีร้านกาแฟก็หลายเนาะ แล้วก็มีทั้งศูนย์การค้า เซเวอกเซเว่น มีเบิดทุกอย่าง จุดนั่งรับประทานอาหาร จุดนั่งพักผ่อน หรือว่าเฮาบ่มาซื้อหยังก็สามารถลงมานั่งตากแอร์ได้เนาะพี่น้อง <laughs> ถ้าอยู่บ้าน โอ้ ร้านตัดผมก็มี ถ้าอยู่บ้านนี่บ่าวคำจุ่นสิลงมานั่งตากแอร์ทุกมื้อเลย <laughs> อ๋อ นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะ เป็นทรงแบบตัวรถไฟฟ้า ขบวนรถไฟฟ้านะ อีทีออก ATM ก็มีเนาะครับ แต่ว่าร้านค้ายังบ่หลายเท่าเมโทรมอลล์จตุจักรเนาะพี่น้อง จตุจักรนี่ร้านค้าหลาย แล้วก็มีเก้าอี้จุดนั่งรับประทานอาหารหลายเนาะ โซนนี้จะเป็นโซนลงใต้ดินเนาะพี่น้อง โอ้ ลงจุดจำหน่ายตั๋ว แต่ว่าเฮาสิเดินไปขึ้นฝั่งนั้นเนาะ โซนนี้จะเป็นโซนชั้นที่เพิ่นจำหน่ายบัตรโดยสารใต้ดินเนาะพี่น้องนี่เนาะ เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิเดินทะลุไปขึ้น พาเขาไปชมห้าง Terminal 21 เนาะพี่น้อง เพราะว่าที่แรกว่าคำจุนว่าสิพามาชมตรงนี้ บ่หลายเนาะโซนร้านค้าบ่ค่อยหลายปานใด บ่คืออยู่จตุจักรจตุจักรนี่โซนขายของชั้นใต้ดินหลายเลย เดี๋ยวไปเดินชมตากแอร์ บรรยากาศที่ห้าง Terminal 21 พี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้บ่าวคำจุนก็ได้เดินทางขึ้นมาจากชั้นใต้ดินสุขุมวิทเนาะพี่น้องก็คือ MRT สุขุมวิทเดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพามาชมบรรยากาศที่ ห้าง Terminal 21 เนาะพี่น้องเนาะ เดินสามารถขึ้นบันไดเลื่อนจากชั้นใต้ดินก็มาทะลุเข้าห้างได้เลยเนาะพี่น้องนี่เนาะ ชั้นนี้จะเป็นชั้นแบบ วิวเหมือนแบบอยู่สนามบินนะพี่น้องเป็นบันไดเลื่อนที่ยาว ที่สุดเลยเนาะ เป็นไฮไลท์ของห้าง เนาะพี่น้องบ่าวคำจุนก็ได้เดินทางเข้ามาภายในห้าง Terminal 21 เนาะนี่คือบันไดที่ยาวที่สุดเลยเนาะพี่น้องเป็นไฮไลท์ของห้างแบบ วิวคล้ายๆแบบสนามบินนะเพิ่นเฮ็ดเนาะ ข้างล่างก็จะมีแบบ เป็นโซนขายของ ไป เนาะพี่น้องเดี๋ยวบ่าวคำจุนพาเดินชมบรรยากาศ ภายในห้างเนาะอาจสิเดินบ่ทั่วเนาะ เดินประมาณ ใกล้ๆนี่แหละพี่น้อง <laughs> นักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่น โบกมือใส่กล้องบ่าวคำจุน รถ10ล้อ เนี่ย โอ้โหสวยมากเลย เพิ่นพากันถ่ายรูป <laughs> อย่าว่าแต่ว่าคนจนถ่ายเด้อ นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ถ่ายกัน เนาะ ทหาร สวยบ่พี่น้อง <laughs> คักหลายป่ะ นะ เดี๋ยวบ่จะพาไปเบิ่งโซนอาหารเนาะแต่ว่าอาหารอยู่ตึกอยู่ห้างนี่เป็นอาหารที่เพิ่นแบบขายแบบราคาแบบอยู่ข้างนอกหั้นนะพี่น้อง แนมลงไปเสียวหวาดเสียวมากเลย สูงสูง เพิ่นแต่งคักหลายพี่น้องห้างนี้เนาะมีตู้อันนี้ด้วย แต่ว่าบ่าวจุนก็สิย่างบ่ทั่วดอกพี่น้องเพราะว่าห้างเพิ่นสลับซับซ้อนใหญ่หลายเนาะ ย่างเบิดมื้อก็บ่ทั่วบ่เบิด สวยสวย สะพานเออไม่สะพานสีส้มสะพานต่างประเทศนะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดแบบสะพานกับสะพานแบบสะพานจริงๆเลยนะพี่น้องมีรถวิ่งนำเนาะนี่ <laughs> ไม่ธรรมดา วิวคล้ายๆแบบเหมือนไปเที่ยวต่างประเทศอะนะเที่ยวเมืองนอกเนาะพี่น้อง ส่วนชั้นนี่จะเป็นชั้นอาหารนะพี่น้องขายอาหาร เพิ่นว่าทางเข้าห้างเข้า ศูนย์อาหารแต่ว่าบ่าวจุนจะบ่ได้เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเดินชมบรรยากาศเฉยๆ มีปลาโลมาด้วย โอ้ มีคนสูง เนาะพี่น้องเนาะ กะสำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวคำจุนกะพามาชมบรรยากาศอยู่ MRT สุขุมวิทเนาะพี่น้อง หรือว่าโซนที่เพิ่นขายของอยู่ชั้นใต้ดิน หรือว่าเมโทรมอลล์เนาะ แล้วก็เดินพาชมภายในห้างทเวนโน 21 เนาะพี่น้องเนาะ นี่จะอยู่โซนนั้นนี่เนาะ กะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง กะสำหรับคลิปนี้บ่าวคำจุนกะสิได้จบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ กะขอบคุณทุกๆการติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนช่องของบ่าวคำจุนมาโดยตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำจุนเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะ สบายดี สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะ พ้อกันใหม่ EP หน้าพี่น้อง